เลยนะคะ เข้าทั้งหมด11รอบนะคะ เล่นตัว สวัสดีนะคะ พบกับเจ๊น้ำพารวยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้น้ำด้วยนะคะ วันนี้นะคะน้ำมากับสูตรนะคะปักหน่วยบน5ตัวนะคะ ก่อนนำไปใช้นะคะ อย่าลืมเทสก่อนนะคะ 3-4 รอบนะคะ ถ้าสูตรนี้ไม่เข้าก็สามารถกลับไปดูสูตรเดิมนำไปใช้ได้นะคะ หรือใครขี้เกียจคิดนะคะ เรามีกลุ่ม แนวทางนะคะ เข้าฟรีเลยนะ มีวางแนวทางให้ตั้งแต่เช้ายันดึกนะ ไม่ได้มีแค่ยี่กีนะแต่วางแนวทางฮานอยลาวให้ด้วยนะคะ เด้งๆปังๆนะคะ ใครติดตามในกลุ่มจะรู้ดีนะคะ ว่ากลุ่มนี้ปังที่สุดแล้วนะคะนะคะ ถ้าวิธีการเล่นนะคะ กด2ตัวบนรูดหลังนะคะ ทุน1บาทนะคะ50นะคะกำไร40นะคะ ถ้าตัวละ5บาททุน250กำไร200นะคะ ต่อวันนะคะมานะคะสูตรง่ายๆเลยนะคะ ก็คือใช้8นะคะ8 หลัก10บนคูณกับ หลัก2บนนะคะ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นะคะนำมาบวก1คงที่นะคะ เห็นไหม8คูณ2เป็น16บวก1เป็น17นะคะ เป็น78901นะคะ เดี๋ยวจะเขียนไว้ให้นะคะ จะได้ไม่หลงลืมกันนะคะ จะได้ไม่หลงไม่ลืมอะไรประมาณนี้เนาะมาแล้วก็บวก1คงที่ไว้ให้นะคะ เห็นเปล่า โอเคนะคะ มาทีนี้เรามาดูผลลัพธ์นะคะ ปักหน่วยบนนะคะ5ตัวนะคะ รอบที่28ตัวนี้นะคะ1เข้านะคะ โอเค มานะคะ ถัดไปนะคะ ก็จะเป็น8คูณ1นะคะ เป็น8นะคะ บวก1คงที่นะคะ ก็จะเป็น9นะคะ90123นะคะ มา ผลลัพธ์รอบที่29นะคะ249นะคะ9เข้านะคะ รอบที่27นะคะ เรายังไม่ได้เขียนไว้เนาะเดี๋ยวเราเขียนถูกแล้วก็เขียนตัวเลขที่เข้าไว้ให้ด้านหลังนะคะ ถัดไปนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ10บนนะคะ คูณ10 10บนคูณ10คูณหน่วยบน4คูณ9นะคะ ผลลัพธ์นะคะ36นะคะ บวก1คงที่เป็น37 37นะคะ กดเท่ากับใช้หลักหน่วยเหมือนเดิมนะคะ78901นะคะมา เรามาดูนะคะ รอบที่30ตัวนี้8เข้านะคะ ถัดไปนะคะ ใช้เหมือนเดิมนะคะ10บนบวกหน่วยบน7คูณ8นะคะ7คูณ8เป็นเท่าไหร่เอ่ย78นะคะ7คูณ8นะคะ78นะคะ7คูณ8เป็น56นะคะ56บวก1นะคะเป็น57นะคะ นับไปนะคะเป็น7 8 9 0 1 เหมือนกันนะคะถัดไปนะคะ ผลเข้านะคะ1เข้าเราก็ติ๊กถูกแล้วก็เขียนยอดไปนะคะถัดไปนะคะ2คูณ1นะคะ2คูณ1เป็น2นะคะบวก1เป็น3นะคะ3เราก็นับไปอีก4 3 4 5 6 7นะคะมาเข้าไหมเข้านะคะ หลัก5นะคะเข้านะคะปักหน่วย5นะคะปักหน่วย5ซะงั้นเลยปักหน่วยบนนะคะ3คูณ5นะคะ3คูณ5เป็นนะคะ15นะคะบวก1นะคะเท่ากับ16นะคะ16นับไปเป็น6 7 8นะคะ90นะคะตัวนี้7เข้านะคะ ถัดไปนะคะ เราก็ใช้นะคะ0นะคะ เขียน7ไว้ก่อนเนาะถัดไปนะคะก็เป็น0คูณ7นะคะ0คูณอะไรก็จะเป็น0นะคะ0บวก1นะคะก็จะเป็น1นะคะ1 2 3 4 5นะคะเรามาดูหน่วยบนเข้าไหมเข้านะคะโอเค เราเขียนไว้นะคะถัดไปนะคะ7เราก็เอา10บนนะคะบวกคูณนะคะ10หน่วยบนนะคะก็จะเป็น7คูณ3เป็น21นะคะ21 21นะคะ บวก1นะคะก็จะเป็น2 3 22นะคะก็เป็น2 3 4 5 6นะคะ ผลที่ออกก็คือ3 2 4 6 4นะคะตัวนี้4เข้านะคะติ๊กถูกไปนะคะ มาถัดไปนะคะ2คูณ4นะคะ2คูณ4เท่ากับ8นะคะ8นะคะนำไปบวกกับเลข1คงที่นะคะ8 1เป็น9นะคะ9นับไปเลย9 10 11 12 13ใช้หลักหน่วยเหมือนเดิมนะคะถัดไป ผลลัพธ์นะคะผลที่ออกก็คือ5 4 1นะคะถูกนะคะถัดไปนะคะ4คูณ1นะคะเป็น4บวกกับ1เป็น5นะคะ5 6 7 8 9นะคะ9เข้านะคะติ๊กถูกแล้วก็เขียน9ไว้นะถัดไปนะคะ2คูณ9เป็น18นะคะ18 18บวก1นะคะเป็น19 9 0 1 2 3นะคะ เรามาดูนะคะผลลัพธ์รอบที่38นะ3 1 4 6 7ตัวนี้ไม่เข้านะคะไม่เข้าไม่เข้าขอติ๊กผิดไว้นะคะ โอเคถัดไปนะคะ ก็ใช้3 4คูณ1 4คูณ1นะคะเป็น4นะคะ เอ้ย4คูณ1เอา3มาได้ไง1คูณ4นะคะเป็น4 1คูณ4เป็น4บวก1เป็น5นะคะ5นะคะเรานับไป5 6 7 8 9นะคะโอเค5เข้าติ๊กถูกไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเข้าทั้งหมดกี่รอบนะคะ ปักหน่วยบนนะคะสามารถเอาไปเทสใช้ดูก่อนได้เลยนะคะว่าจะเข้าล่างหรือเข้า10หรือเข้า บนล่างนะคะลองเทสดูนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ11รอบนะคะสุดปังเลยนะคะเข้าทั้งหมด11รอบนะคะเล่นตัวละ5บาท200นะคะคูณ11ก็จะอยู่ที่ ต่อวันนะคะ10หรือเราจะเล่น10รอบต่อวันก็ได้ 2,000 นะคะถ้า11รอบต่อวันก็อยู่ที่ 2,200 นะคะเล่นแล้วก็พักนะคะ10รอบถ้าเกิดอยากเล่นอีกนะคะก็ค่อยกลับมาเล่นต่อนะคะถ้าหลุดเกิน3รอบให้หยุดเล่นนะคะ แล้วหาสูตรใหม่มาเล่นแทนนะคะตัวนี้ก็เป็นสูตรปักหน่วยบนนะคะพี่ๆก็ลองเอาไปใช้ดูได้เลยนะคะ นะคะฝากไว้นะคะกับอีกหนึ่งสูตรนี้เลยนะคะถ้าไม่เข้าใจตรงไหนคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะเดี๋ยวน้ำนะคะมาตอบให้ทุกคอมเมนต์เลยนะคะ หรืออยากพูดคุยสอบถามนะคะว่าวันนี้ใช้สูตรไหนเล่นอะไรก็ทักไปใน Facebook ส่วนตัวได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้ำลาไปแล้วแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ